ธรรมคโล วัดป่าดงมะไฟอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมคือ วัดป่าสักทอง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รูปที่ 6 พระครูบรรพตธรรมรังสี วัดเขา ไซสายันนะครับ ผู้ที่ถวายคือคุณแม่นวลผ่องอนุภาพเดชา รูปที่ 7 พระครูวัฒนธรรมาภรณ์วัดเจดีย์ชัยมงคล ผู้ถวายคือร้อยตำรวจเอกหญิง ปุญญพัฒน์เผ่าภูทรนะครับ แล้วพระที่เจริญพุทธมนต์อีกนะครับ ก็มีพระราชปริยัติวิมลวัดมิ่งเมือง คุณจารุวรรณเกษมทรัพย์ผู้ถวายเครื่องไทยธรรม อีกรูปหนึ่งนะครับ รูปที่สองพระญาณวิลาสวัดป่าทรงธรรม คุณวิบูลย์เกษตรศิลป์ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ถวายเครื่องไทยธรรม รูปที่สามพระราชปฏิภาณ โกศลอธิการ